เสียงเพลงที่ไหนหรอ
เพลงหนู
มึงจะปิดแล้วรีบปิดเลยนะ มึงจะปิดแล้วรีบปิดเดี๋ยวนี้ แล้วมาทำงานนี่ มาเป็นทาสรับใช้กูเดี๋ยวนี้
ยังค่ะ
ไป
ยังค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ
แต่แม่ก่อนล้างปลาหมึกค่ะซอยปลาหมึกก่อน เอาของกูเออกลางค่ะ เฮ็ดหมากเข่งละกะ มะเข่งภาษาไทยเรียกอะไร กินข้าวแล้วแล้วก็ยังบ่แล้วเด้อพี่น้อง หม้อหุงข้าวหรือว่านั่นน่ะ
แม่น
บ่ได้ใช้แล้วบ่
ใช่มันมีสองอันได้
มีสองใบ
มึงคือใช้ตัวนี้
อยู่ใน
ใส่จะได้ก็ได้
ที่จริงก็ฮู เอากะละมังใหม่ก็ได้ เอาไปเก็บไปเลยกะละมัง
ก็คือบ่ฮ้องใส่กระโตกเฮ้ยซอยนะมันจั่งบ่ได้ก้ม สอนคา เอี้ยเอากระโตกให้คุณอามึงหน่อยคิ อีเอี้ย
อ่า
มาเป็นทาสรับใช้กูเดี๋ยวนี้
อะไรนะคะ
ด่วน ถ้ามึงไม่อยากโดนด่านะ
คุณอาพูดอะไรนะคะหนูไม่ได้ยิน
เอากระโตกไปห้องเคียงอ่ะ มันจังสูงมันจังบ่ได้ก้ม หั่นปลาหมึกเสร็จแล้วก็เอาเกลือในเสื้อมึงน่ะหมักเลย
โอ้อันนี้บ่แม่นคราบเกิดได้คราบเสือค่ะ คุยออกค่ะ
มาดามเอื้อยเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วจะไปไหนกันนะฮะ
เราจะไปหาผู้ชายกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวข้าเสร็จลูกก็จะไปหาผู้ชายไงคะ
เออเฉพาะมึงไม่ใช่กูเมื่อกี้มึงพูดผิด
โอ้ my god
ล่าง
หนังมันได้เอาซีกหนังมันออกกันเด้อหนังมันดำๆมันมันบ่ได้ยากหรอกจับดึงซีกซีก
ลอกนาง
มันแล้วมันแหละ
เอา present สิสาวเอื้อย
ตักน้ำ
ลอกยังไงหนูไม่เคยลอกกันเลย
สาวเอื้อย present สิกำลังทำอะไร
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาค่ะ
อย่าตอแหลค่ะ เอาความจริง
ไม่อยู่ตอนไหนไม่ได้ยังไง ไม่อยู่ตอนไหนไม่ได้ยังไงคะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะมาเตรียมกับข้าวพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าอะไรเกี่ยวข้าวแล้วเราจะมีแขกมาเยอะแยะมากมายค่ะ
เอาออกไปโลด
คือว่าไงคือหับจ้างอะไรพี่น้องเอ้ย
เอาข้ออีกอย่างอีถั่วดินบ่
ชอบพูดเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องใหญ่ตลอดนะเนี่ยเยื่อยเนี่ย
ถั่วนั่น ถั่วคั่ว
ก็ ฉี่หั่นมื้อหั่นอ่า มีมื้อกับไก่เนาะมื้ออื่นเช้าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอาไว้ตำพรุ่งนี้
แล้วก็มีตำด้วย ตำปลาหมึกตำหมูยออะไรนี่แหละใส่กันเยอะแยะมากมาย
อืม เอาของให้มาก่อนมันจะลงกะละมัง
เรียกน้ำตุ่ม กระปุก
นั่นแหละ
หมดมันมาแหกกินยังก่อนได้หรือบ่
สิ่งที่ต้องการ
ตึกข้าวโพดออกไปแล้ว อันนี้สิ หั่นหมูแล้วก็หมักไว้มื้อไว้ทอดตอนเช้าเนาะ อาหารเช้าทอดหมูตำถั่ว
บ้านสีเขียวของเราเตรียมพร้อมทุกอย่าง
มื้ออื่นเกี่ยวข้าว แต่พอตอนเที่ยงก็จะ มีลาบไก่ ต้มไก่ แล้วก็ ตำอาหารทะเล
ตำ
นะเดี๋ยวที่
เยอะแยะมากมาย
อาจจะมีทอดมีหยังเพิ่มอีก
จะต้องเบิ่งว่าคนงานเราสิได้จักคนมื้ออื่น
กับข้าว รอดูว่าคนงานสิมาจักคน คันบ่เตรียมพร้อมบ่ได้ สิไปเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วมัน บ่ทันอยู่ทันกินเนาะ ต้องเตรียมไว้
คือคุณอาไม่มีคนช่วยเยอะค่ะพรุ่งนี้ เพราะเขาจะเกี่ยวข้าวหมด ก็เลยต้องเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ
เบิ่งของล้างของก่อนมันจังเฮ็ดง่าย
อันนี้คืออิหยังมันเนี่ย
ที่น้องหลอกอันนี้บอกหางหางมัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หางปลาหมึก
หางปลาหมึกยักษ์ แค่แค่หางมันเด้
อันนี้ อันนี้คืออิหยังมันบอกอันนี้นะ
ไม่ใช่
อันนั้นคือกระดูก
ข้อเสียบ
กระดูกมัน
มัน
กระดูกสันหลัง
มันแข็งมั้
กระดูกมันเอาออกเลย
มันแข็งมากเลยค่ะคุณอาวค่ะ
กระดูกสันหลัง
อ่ะมันแข็งนะคือโจยมันเนาะ
ไม่ใช่มันมันไม่ใช่เคยค่ะ มันเจยมันมันมันไม่เป็นอย่างนี้นะคะเจยมันอ่ะ
เจยปลาหมึกเป็นอะไรเจยปลาหมึก
ไม่เคยเห็น
ทำไมเฮือนเฮามันดูแคบลง
จะคั่วไก่อีก
เมื่อไหร่คุณอาจะขยายโรงครัวคะ
ล้างซะก่อน มันจะเข้าง่ายออกง่าย
กิโลละร้อยซาวปลาหมึก
มื้ออื่นนะสิคุ้มคนงานซะก่อนสิไป กิโลร้อยซาบ่ปลาหมึกนะ
อืม หนวด
ซื้อของนะบ่เคยถาม
หนวดมันก็คือกัน
ราคาเดียวกันบ่ลุง
ร้อยยี่สิบ หมูร้อยสามสิบ
เออหมูถูกลงอีเนาะ
ก็บริษัทตามเงินกีบเด้
บ่
เงินกีบก็เจ็ดสิบห้าพันคือเก่า
เออ
แต่ว่า
เสะ
แต่ถ้าเป็น
เบิ้ง
มันไล่เออเงินบาทตะเกียมันร้อยห้าสิบเด้บาท
ถ้าเป็นเงินบาทนะลงบ่
สองโตกับห่วงกัน
นี้ร้อย ร้อยละหกสิบห้า
โดย
มันก็เลยไล่ลง
โอ้ยดังแท้
เงินกีบซ้ำเก่าแต่ว่าเงินบาทมันไล่ลงเด้
เออเฮาก็เอาเงินบาทซื้อเนาะ
กับพากันเตรียมของพี่น้อง
เอาเงินบาทซื้อจึงจึงไข่นี่
ไว้มื้ออื่น เพราะว่าอีเอื้อยมื้ออื่นมันสิบ่ได้ซอยเด้อมื้ออื่นมันสิก็สิเกี่ยวข้าว อืม
เอ้ยเป็นคนคุมคนงานเกี่ยวข้าว
บ่แม่นคุมคนงานแบบพาคนงานไล่แมงมัน
อีสันดานนี่
ลาดแมงมัน พอเกี่ยวให้ได้ใกล้สิแล้วแล้วก็ลาดแมงมัน
หนูอันดับแรกสุดท้ายได้แมงมันกี่ตัวพี่
พาเขาเป็น อีเลวมึง
คุณอาวก็นิดนึงนะคะ
มันล่มอยู่นี่
ล้มอยู่ข้างนอก
นอกเย็นนะ
รู้สึกหนาว
เขาลุงเพิ่นผัวมาเลยสินอนเที่ยงนำบ่หนาวบ่เนาะ ลมบ่ลีหรอ บ่ลมแต่หนาว
ผ้าห่มนานาต้องมาแล้วแหละทันทีสองตัว
กรมอุตุรายงานว่า อากาศหนาวสิปกคลุม อาดแม่นอีหลีออกมาทางนี้มายืนทางนี้แบบว่าเย็น เตรียมอาหารไว้มื้ออื่นนี้ จ้าง จ้างคนเกี่ยวข้าวอย่างเป็นทางการ
บอกถ้ารู้มันฮอดห้าสิบมื้ออื่น
บอกด้วยว่าสิมาเป็นสามสิบสี่สิบนะสู
เพราะว่า ถ้าผู้หนึ่งมาแล้วเขาก็อยากมาอยากมาเลยมันบ่ได้มีงาน
เวลาเขาชวนกันเนาะเขาเจ้าก็ชวนกันเด้
เออ
กูก็ดันปฏิเสธคนไม่เป็นด้วย
อยากไปนำเด้เพราะว่า ให้ไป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 นำกันเพราะว่า มาโลดห้าสิบก็แล้วคาบเช้าเลย
หากปีนี้โชคดีเด้อ
ได้อยู่
ทีมงานเกี่ยวข้าวเรา โชคดีบ่ได้เกี่ยวข้าวล่ม
แต่ยาก
มันล้มอยู่นะคะต้นต้นม่วงอ่ะ
หน่อยเดียวแหละ
โอ้ยลมน้อยเดียวนั่นแหละแถวต้นม่วงมันก็ธรรมดามันอยู่ในต้นไม้
สองสามปีคืนหลังนี่ อื้อหือ
แต่แต่จะมีข่าวร้ายนิดนึงนะคะ
เขาจนยอม
จะมีข่าวร้ายนี่จะไม่พูดนะคะว่าเรื่องอะไร
มีข่าวร้าย
หญ้าก็บ่หลายดอก
ข่าวร้ายนั่นบ่เว้าดอกเอาข่าวดีเฮาบ่มักเว้าข่าวบ่ดี
ไผก็อยากมา นาอั่น บ้านสีเขียวน่ะ
โอ้ โอ้
ได้กินดี ได้กินอิ่ม กินจนเหลือ กินจนบ่อยาก กินจนคลานออก ไม่ไหวจริงจริง กินจนได้ห่อ อืม ข้าวปุ้นที่เหลืออยู่น่ะบ่ได้ตำสู่เขากินบ่รอบบ่ายน่ะ
ไม่
เอาตัวนี้ก็ได้ลุง ซอย
รอบบ่ายคือลงไปแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาเลยค่ะ
ตัวนั้นสิผักไก่ ที่แล้วแล้วบ่เออที่แล้วแล้ว
ไว้ตำมื้ออื่น เอาออกมาโลดคนออกมา
เอื้อยกบนี่มึงสิให้หมาบ่นี่
บ่ได้เลยกินมื้ออื่นน่ะนะ
อาหารเช้าบ่
เข้าตู้เย็นโลด กูเบื่อแรง
อือ
คันวางไว้ผัดแมวพี่น้อง คันห้อยไว้ผัดมด
หอยแต่นี่บ่มี
มาเสย
มีบ่ อะไรกันคะเนี่ย
อันนั้นก็จะเป็นไก่สามสี่ตัว
ยกลงเขียงยกลง
เอ้ยหนูยังไม่ได้ไปเก็บไข่เลยนะคะ
ไข่หนูยังไม่ได้จัดใส่แผงเลยค่ะ
หนูทำอะไรอยู่คะ
หนูกำลังทำอันนี้อยู่ไง ถ้าใจอยากแรกแยกร่างจะสิบร่างพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้นะ
มึงก็ได้สิบผัวสิถ้างั้นน่ะ
แต่มันเป็นไม่ได้ไงคุณอาวเป็นไปไม่ได้ไง เพราะไม่มีใครเอาหนู หนูน่ะกี่ผัวหนูก็ไหว หนูก็รับได้แต่ผัวหนูน่ะรับได้ไหมผัวเยอะขนาดนี้จะมีใครเอาเหรอคนเดียวยังไม่มีใคร
ขนาด
ไก่
ขนาดเวลามันสแต็กนะมันยังไม่เรียกมึงเลย
เอาหนูเลย
อืมไก่ไก่ไก่
ผัวมึงนะ
ผัวเขากับพ่อเป็นผัวหนู
มันลงภาษาคนเองบ่
บ่ฮู้เลยลุงเอาทองบ่
แต่ว่าโอ้ยอย่าว่าอะไร บัดลอกเนื้อออกมากันหน่อยเดียวมันสิ
เออ
โอ้ยสาครมันสิเป็นตลาดอยู่
พอถั่ว
<coughs> สิ่งขึ้นหน่อยแท้
ไก่พี่น้องไก่เอา
หรือว่าแกงใส่หมักเสเวอร์บ่
แกใส่มาเซอร์เวอร์นั้นนัว
เนาะ
แกงแล้วก็ตำมะฮุ่ง
มันไก่น้อยเนื้อมันได้ใช้เสียมาลาบมันมีแต่โครงกระดูกมันน่ะ
แต่
เนื้อมันบ่ได้
โอ้
มาลาบได้
ฟางฟาง
เออคัน
อยู่ถ้วยหนึ่ง
ฟางฟาง
ว่าพักแกงเห็นก็ง่ายเลย
เปลี่ยนซะเมนู
เป็นแกงวะ
สำเร็จแล้วก็ซับซับซับเบิดฮะ
สับแกง
เดี๋ยวสิแกงก็คันแกงเบิดบ่เบิดก็จงไว้
โดย
ไม่ค่าห้องใส่แซวไก่เด้อไก่เด้อ
ง่าย
คุณเอาหั่นจังไดบัดนี้ฮึ
ง่ายง่าย กันไก่กันเฮ็ดนั่นน่ะนะ
ก็พาออก
อีแม่ เวลามึงจะซี่กับผู้ชายน่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องมีใครบอก
อืม มึงเคยถามไหมมึงเคยถามผู้ชายไหมคะ
อืม
มันไก่ตัวน้อยเนาะมันต้องไก่พันธุ์
ต้องทำยังไงคะ
เคยนะ
พุ่นมันจังสิสิ้นหลาย
อืม
เคยถามนะบอกตรงๆเคยถามผู้ชายนะคะ
ถามว่า
ทำยังไง เอาเธอ ใส่ไหมคะหรือไม่ใส่
แรงนะคะหนู
ส่วนมากจะมีแต่ผู้ชายและถามนะไม่ค่อยมี
มื้อนี้ก็แกงไก่ก็บ่มีผู้ใดกิน โอ้ยสั่งดอกแกงไก่กับตำบักหุ่งอะมื้ออื่นนะจบ
อันนี้มันดีจากคุณอาบอกเอาออก
กระดูกมันเอามันแข็ง
มันแข็งบ่หนูบ่แม่นมันกินได้บ่มึงลองอัน
แข็งเหอะ
อืมแข็ง
มันเป็นกระดูกสันหลังมัน
เออดึงออก
บักเป๊ปซี่มากขนาด
เวลามึงปาดซะก่อนจั่งดึง
โอ้ยมีอีกจะหน่วยบอกเขาเถอะเด้
ร่วมด้วยช่วยกันทุกคน เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะฮะหลับฝันดีทุกคนทุกท่านนะครับผมราตรีสวัสดิ์นะครับผม
สร้างมีดบอกเขาเลยเด้ สวัสดีค่ะ